แล้วกฎหมายที่ที่ออกมาเนี่ย คือมันมันไม่ได้ประโยชน์อะไรกับคนทั้งประเทศเลยอะค่ะสรุปแล้วเนี่ยคือคุณออกกฎหมายนี้มาเพื่อปกป้องตัวคุณเองอะคุณต้องการที่จะปิดปากคนพุทธอะค่ะไม่ไม่ไม่คือถ้าเราเอาความมาพูด คุณก็หาว่าเราหมิ่นอย่างเงี้ยค่ะคำว่าหมิ่นศาสนาเนี่ยถ้าเอาความจริงมาพูดเนี่ยจะถูกว่าหมิ่นไหมนะคะถ้าเราวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์อ่ะอย่างคุณมีคำสอนว่าห้ามให้ปกปิดความชั่วของกันได้นะคะถ้าอิสลามเห็นใครทำชั่วอะไรเนี่ยให้ปกปิดไม่ให้เปิดเผยกันอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราคนพุทธเรารู้ว่ามันมีข้อกำหนดข้อศาสนาเขาบัญญัติมาอย่างเงี้ยแล้วเราเอามาวิพากษ์วิจารณ์ว่าการที่คุณปกปิดความชั่วของกันเนี่ยมันเท่ากับว่าคุณปกปิดความจริงนะสังคมจะไม่ได้รู้ความจริงเลยสังคมจะไม่ได้รับความยุติธรรมเลยอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราพูดไปแบบเนี้ยเท่ากับเราหมิ่นแล้วเหรอคะ อย่างเงี้ยค่ะมันมันถูกต้องเหรอคะเราพูดไม่ได้เราวิจารณ์ไม่ได้เราจะพูดเรื่องจริงวิจารณ์เรื่องจริงวิจารณ์ไม่ได้ถือว่าเป็นการหมิ่นอันนี้มันมัน ยังไงอะคือเป็นการเอารัดเอาเปรียบอะค่ะเอาศาสนามาใช้ทำลายกันแล้วค่ะอันนี้มันไม่ใช่การปกป้องอะค่ะมันไม่ใช่การปกป้องคุ้มครองศาสนาอะไรที่มันดีมันก็สมควรที่จะพูดได้วิพากษ์วิจารณ์ได้ของเราอะศาสนาพุทธเราอะใครอยากจะว่าอยากวิจารณ์ยังไงก็วิจารณ์ไปเลยถ้าเราผิดจริงเราไม่ดีจริงอะนะคะเดี๋ยวเออคือเราก็จะจะแพ้ภัยตัวเองเราก็จะไม่ดีเองใช่ไหมคะแต่ถ้าเราดีอ่ะแล้วเขามาว่าเราอ่ะเขามาใส่ร้ายเราอ่ะไอ้คนที่ว่าค่ะมันก็จะมีอันเป็นไปเองอันนี้คือตามหลักความเชื่อของคนพุทธใช่ไหมคะแต่เขาอ่ะเขาไม่ได้คิดอย่างเขาไม่ได้คิดแบบนี้ค่ะของเขาถ้าเกิดคำสอนของเขาดีจริงเขาก็ต้องไม่กลัวใครที่จะมาว่าเขาใช่ไหมคะแต่เพราะอะไรเขาถึงกลัวกลัวคนที่จะเปิดโปงกลัวคนที่จะว่าเขากลัวคนที่จะวิพากษ์วิจารณ์เขานะคะกลัวคนที่จะรู้เรื่องของเขามากขึ้นเพราะอะไรเพราะคำสอนของเขาอ่ะมันไม่ได้ดีจริงใช่หรือไม่เพราะคำสอนของเขาอ่ะมันไม่ได้เป็นสากลมันไม่ได้เป็นแบบที่คนทั่วไปเขาคิดกันที่เขาพยายามสร้างภาพว่าศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่สันติรักสันตินะคะสงบสุขสันติแต่จริงๆแล้วอ่ะศาสนาของเขาไม่ได้สันติจริงๆแล้วศาสนาของเขาเมื่อไปอยู่ตรงที่ใดตรงมุมใดของโลกก็จะมีแต่ปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะพอดีอย่างอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราจะเอามาใช้เนี่ยมันเป็นการที่สามารถที่จะเอามานำมาใช้ในการกลั่นแกล้งกันได้ค่ะพอดีเพราะฉะนั้นเราอย่าให้มันเกิดขึ้นมาได้เลยนะคะที่เขาจะไป เวลาจะผ่านกฎหมายฉบับนี้ค่ะมันต้องเข้าสภาใช่ไหมคะมันต้องให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นคนรับรองด้วยถึงจะผ่านได้นายกรัฐมนตรีของเราก็เป็นคนไทยพุทธใช่หรือไม่คะถ้าเกิดเขาเป็นคนไทยพุทธนะคะเขาก็จะต้องท่านก็จะต้องควรที่จะเข้าใจอะค่ะเข้าใจในข้อกฎหมายของเขาอะค่ะว่าถ้าเขาทำออกมาเนี่ยมันเพื่ออะไรนะคะเขาต้องการที่จะใช้เพื่ออะไรอะค่ะผอดีจุดประสงค์จริงๆของการที่จะออกกฎหมายเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะพวกเขาเองใช่หรือไม่แล้วเอาเอารัฐธรรมนูญมาอ้างด้วยนะคะแต่ว่าอ้างแค่ส่วนที่เขาได้ประโยชน์อะค่ะ แต่ไม่ได้อ้างส่วนที่คนทั้งประเทศชาติจะต้องเสียประโยชน์เลย ไม่ได้นึกถึงสิทธิของคนทั้งประเทศเลยค่ะผอดีคะขอบคุณค่ะ แค่นี้ก่อนค่ะ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณมาครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องกฎหมายหมิ่นศาสนาเราคงต้องคุยกันอีกหลายตอนนะฮะเพราะว่าเอ่อ แน่นอนครับในเมื่อ ไอ้กฎหมายที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยมันเข้ามา เข้ามาลุกลานเรานะฮะแล้วพอเราจะวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่าจะออกข้อกฎหมายหมิ่นศาสนาขึ้นมาเพื่อปิดปากเรานะครับมันไม่เป็นธรรมกับคนส่วนใหญ่ของประเทศนะฮะเพราะงั้นยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องคุยกันนะฮะ